เน่คอมเมนต์นี้เลิศแมนตันมากสำหรับคำที่พิมพ์ว่าแชร์ลูกโซ่จะบอกกันนะว่าดิฉันก็กลัวนะคะไม่ใช่จะได้คุณเด็กกลัวนะเขาถึงบอกว่าจะลงทุนอะไรหรือว่าทำอะไรก็ต้องศึกษาต้องแลกกันสักนิดนึงอ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์พี่คนนี้กันเลยดิกล้าหาญชาญชัยในการการพิมพ์มาแบบว่าแชร์ลูกโซ่ไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นแลคลิปอื่นหรือยังนะแต่ว่าฉันต้องขอบคุณมากที่ฉันได้ทำคลิปตอบกลับโอเควันนี้ฝ่ายจะมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันก็ยังคิดว่าหลายคนนะที่ว่าแยกไม่ออกระหว่างแชร์ลูกโซ่กับธุรกิจ MLM คลิปนี้นะคะไฟก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนละกันเอาแบบสรุปคร่าวๆสั้นๆละกันนะคะให้แบบพอแยกออกเนาะมาเริ่มกันที่แชร์ลูกโซ่นะคะอันที่หลายคนกลัวนักกลัวหนา กลัวว่าจะโดนหลอกหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะคะมาฟังกันค่ะแกนหลักๆของแชร์ลูกโซ่นะคะสิ่งแรกเลยก็จะดึงดูดคนเข้ามาด้วยการที่แบบการันตีในเรื่องของผลตอบแทนผลกำไรที่มากที่ไว และยังไงต่อเดือนแรกได้เดือนที่สองได้เดือนที่สามได้แต่ไอพอเดือนที่สี่นี่เลยค่ะมันจะเริ่มแบบว่าเอ๊ะติดต่อไม่ค่อยได้แล้วเป็นการเอาเงินของคนแรกข้าวนะคะไปจ่ายให้กับคนเก่าๆอุ๊ยนี่ก็แบบว่า ธุรกิจเรา ที่ทำมาคือตลอดสามสิบปีที่ฝ่ายทำมานะคะ ก็ตอนนี้ก็คือยังได้ตลอดนะตั้งแต่ทำมาเป็นปีๆนะคะยังได้ตลอดแถมที่สำคัญเลยก็คือพี่ๆนักธุรกิจที่ทำกันมาก่อนๆนะคะตลอดยี่สิบเจ็ดปีก็คือไม่เคยหาย ไม่เคยต่อม ได้กันมาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเป็นปีหลายปีแล้วด้วยอาจจะมีสินค้านะคะสินค้าเข้าเนี่ยแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะมันคืออะไรใช้แล้วใช้ดีไหมใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้มีคุณภาพไหม และที่สำคัญเลยบริษัทก็คือบริษัทไอร้อยอ่ะสามารถตรวจสอบได้ไหมคะมีอยู่จริงหรือเปล่าซึ่งบอกว่าก่อนจะทำธุรกิจอะไรก็ต้องฉุกคิดแล้วก็ต้องวิเคราะห์ต้องศึกษาข้อมูลอย่างจริงจังสังสักคิดไม่ใช่แบบว่าเห็นแค่แวบๆแล้วเหมือนคนทุกคนอ่ะเหมือนเหมือนอ่ะสมมติว่าอันมาเห็นไฟคลิปแรกนะไม่จำเป็นต้องเชื่อนะคะเข้ามาดูก่อนค่ะว่าอีน้องคนนี้มันทำบริษัทอะไรเอ๊ะแล้วมันได้ตังค์จริงหรือเปล่าต้องดูความน่าเชื่อถือของบริษัทด้วยอ่ะมาในส่วนของธุรกิจ MLM กันบ้างที่แบบว่าเปรียบเทียบกับแชร์ลูกโซ่ใช่ไหมในเรื่องของ MLM นะคะก็จะมีในเรื่องของแผนการตลาดนะคะผลตอบแทนที่ชัดเจนว่าคุณทำเท่านี้คุณได้เท่านี้จะช้าจะเร็วจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณต้องการว่าคุณอยากได้เท่าไหร่นั่นเองนะคะนอกจากแผนและผลตอบแทนแล้วนะคะเขาก็จะมีในเรื่องของระบบที่จะคอย support แน่นอนค่ะว่าสินค้าของเขาต้องมีคุณภาพจริงๆใช้แล้วเห็นผลใช้แล้วมีโอกาสกลับมาซื้อซ้ำสูงมีการประกันสินค้าให้มีความคุ้มครองต่างๆให้ซึ่งหลักๆก็คือจะเน้นในเรื่องของสินค้าแล้วก็แผนธุรกิจที่ดีนั่นเองและสามารถตรวจสอบบริษัทได้นะคะว่าบริษัทนี้คืออะไรมีอยู่จริงหรือเปล่ามีโรงงานมีอะไรมีคุณภาพทุกอย่าง everything ที่แบบว่า กล้าจะ open ไม่หายต่อมนั่นเองนะจ๊ะที่รักทุกคน เข้าใจเนาะซันนี่ก็สรุปมาให้คร่าวๆสั้นๆนะคะ ให้พอแบบว่าแยกออกนะระหว่างแชร์ลูกโซ่นะคะ กับธุรกิจ MLM ส่วนของฝ่ายเลยนะคะ ก็คือทุกคนสามารถเข้ามาดูที่หน้าช่องนะคะ ดูปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าฝ่ายทำบริษัทอะไรนะ สามารถเอาชื่อบริษัทนะคะ ไปตรวจสอบไปดูแผนการตลาดแผนผลตอบแทนเนี่ย ทุกคนสามารถไปดูได้หมดเลยโปรเจกต์วิธีคิดธุรกิจสร้างเงินค่ะ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะคะ ที่คนจะชอบงงกันเลยก็คือสองธุรกิจนี้มันจะมีความคล้ายๆกันที่มันจะมีระบบที่เรียกได้ว่าระบบเป็นใยแมงมุมอะระบบเครือข่าย ซึ่งทีเนี้ยปุ๊บอะคนจะสับสนว่า เอ๊ะแชร์ลูกโซ่ก็ต้องแบบว่ามีคนเข้ามาคนเข้ามา MLM ระบบเครือข่าย มันก็ต้องมีเครือข่ายผู้บริโภคมันก็ต้องมีคนที่เหมือนเหมือนกัน คนก็เลยแบบว่าสับสนระหว่าง MLM กับแชร์ลูกโซ่ ก็ต้องศึกษาก็ต้องดูก่อนนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเอ๊ะอีนี่แชร์ลูกโซ่เหรอล่ะเนาะ